ตัวนี้เลือดยังไม่แห้งเลยพี่ตัวนี้เลือดยังไม่แห้งเลยพี่
เฮ้ย
ใส่แล้วมีคนตามผีตายโหงเจ็ดป่าช้า เชือกไปขึงขึงเสร็จปุ๊บมอไซค์ไปปุ๊บปาดนี่พอปาดนี่เสร็จปุ๊บเลือดหยดลงมาหยดลงมานี่ยังไม่ทันแห้งเลยนะเดี๋ยวไปตักนี่เขาเรียกว่าตายโหงไงเสื้อตายโหงส่งไป10 บาทเลยพี่เสื้อคู่สวยมากพี่จ้ามาเลยพี่เยี่ยมเลยรักกันรักกัน
10 บาทลองดูละกันมาละกันต้องมา
10 บาทมาเถอะนะ มาเถอะโดนกลับมานั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะมาทั้งผัวทั้งเมีย
เรียกไม่มาอย่าให้โมโหครับล็อกคอมาเลย
มานี่คุยกัน จะต้องให้ฉุดกระชากกันทำไมเล่า
ขายกันแบบนี้ก็ได้เหรอครับ
ยูฮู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 10 บาทไม่ขายราวนี้ขายตัวนี้อันนี้ก็เรียกว่าโปรโมชั่นครับโปรโมชั่นสุดพิเศษร้านนี้เลยนี่เดี๋ยวดูให้เสื้อใหม่ๆอันนี้เสื้อใหม่ๆเสื้อใหม่ๆใหม่ที่นี่เก่าที่ไหนไม่รู้นี่
เถียงเขาไม่ได้ครับถูกของเขาครับ
หยิบขึ้นมา 10 บาทได้ตัวไหนก็เอาไปเลยจ้ะพี่จ้ะพี่จ๋า10
ใหม่ที่นี่เก่าที่ไหนไม่รู้
บาทปุ๊บจับมาใส่ปุ๊บเอาไปเลย10 บาท ยูฮู พี่เสื้อไหม10 บาท
โอ้โหถูกยิ่งกว่าแจกฟรีครับ10 บาท
เสื้อไหมพี่ โปรโมชั่นวันนี้สุ่มจับลงไปได้เสื้อมา10 บาทเลยเสื้อตัวนี้หนูบอกเลยว่าเฉียบเนี้ยบ
เฮ้ยต้องลองดิ
พี่อยากได้ตัวไหนพี่เลือกเลยแล้วเดี๋ยวใส่กล่องลงไปสุ่มพี่หยิบขึ้นมาได้ตัวนั้นพี่เอาไปเลย10 บาท
แล้วถ้าเกิดสุ่มไม่ได้
สุ่มไม่ได้ก็ได้ตัวอื่นสิครับมันจะไปยากอะไรนะพี่ ดูเสี่ยงโชคดูไหม
ต้องลองดิ
เอาดิมาดิมาดิจัดดิไป
มันต้องลองถูกแล้วครับแต่จะให้เราแนะนำนะครับอย่าลองดีกว่าครับ
มาดิพี่มา ได้ 10 บาทนะ สุดหยิบเข้าไปเลยครับหยิบไปเลยได้เสื้อตัวไหนก็ใส่ตัวนั้นแล้วก็จ่ายตังค์พี่เลือกเลยจ้ะพี่ โอ้ได้แล้ว
ได้แล้วครับ
โอ้ยตัวนี้เลือดยังไม่แห้งเลยพี่ตัวนี้เลือดยังไม่แห้งเลยพี่
เฮ้ย
โชคดีมากเลยนะพี่นะเลือดตัวนี้เดี๋ยวเอาไปตากที่บ้านเดี๋ยวแห้งเอง
โชคดีเนี่ย
ขึงลวดไว้ ตรงโค้งมอไซค์ผ่านฟาดนี่เลย
นี่ตรงนี้นะ
โอ้โหอันนี้ก็ช่างปั้นเรื่อง
มีคนแบบว่าเอาเชือกไปขึงขึงเสร็จปุ๊บมอไซค์ไปปุ๊บปาดนี่พอปาดนี่เสร็จปุ๊บเลือดหยดลงมาหยดลงมานี่ยังไม่ทันแห้งเลยนะเดี๋ยวไปตากนี่เขาเรียกว่าตายโหงไงเสื้อตายโหง
ต้องขอบอกนะครับไม่มีจริงนะครับเรื่องแบบนี้เป็นมุกเราล้อกันเล่นเฉยๆนะครับเสื้อนี้ก็ไม่ใช่เลือดจริงนะครับเลือดปลอมครับ
หยิบก่อนเลยยูฮูแต่ โอ้โหหมดเวลาแล้วรีบยกขึ้นมาหมดเวลาหมดเวลาโอ้โห
อ้าวมุกเดิมเลยไปได้เลยครับ
ผมพูดเลยว่าแจ่ม
แล้วแปลกนะครับมีตั้งหลายชิ้นสุ่มได้ตัวนี้ทุกคนเลยฮะ
ตัวนี้มีแต่คนอยากได้นี่ประเทศจีนนะประเทศเกาหลีประเทศแถวแถบมาเลนะเขามาซื้อไปนี่ไม่ให้นะเขาบอกว่าตัวนี้มันขลังใส่แล้วเฮงใส่แล้วรวยใส่แล้วถูกหวยรวยเบอร์
โอ้โห
ใส่แล้วมีคนตามผีตายโหงเจ็ดป่าช้า ผมพูดเลยนี่ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนนี่เลือดยังสดสดซิงซิงอยู่เลยนี่ใส่แล้วนี่ เฉียบ พร้อมไหม
พร้อมก็พร้อม
นี่ต้องทำท่านี่ปั๊มปั๊ม
พามพาม
พามพาม
เฮ้ย
แฮมแฮม
พามพามพาม
พอละเมื่อยขาเตะบอลมา
ตลกไหมตาคนนี้
ไม่เยอะ
หมดเวลา
ไม่เยอะ
หมดเวลาอย่าลุกนะหมดเวลา
หมดเวลาหมดเวลา
หมด มาแล้วต้องลุกขึ้นมาแล้วเดี๋ยวขึ้นมาแล้วพี่ต้องเอาขึ้นมาฟาว
ฟาว
ฟาวแล้ว
ล้วงเยอะล้วงนานไม่ได้ครับมันต้องล้วงปุ๊บหยิบปั๊บเลย
มันมีเวลาเอามือขึ้นมาใหม่
นี่ไง
ไม่ได้มันฟาวมันเสียเวลาไปเลือกอยู่นั่นแหละ
ไม่ได้เลือกก็ขยำดู
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้เอาอีกไหม
เอ้าก็ต้องเอาดิยังไม่ได้จกเลยยังไม่ได้จกเลย
เอาเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10อันน่าได้ตรงนี้ไป เปื้อนเลือดนิดหน่อยไม่เป็นไร
มีเลือดเดียวเหรอครับโอ้โห
เปื้อนเลือดอันนี้ได้มาจากวัด ใช่ ตัวนี้ได้มาจากวัดเอาพี่เลือกเองนะหนูไม่ได้เลือก
กดดันน่ะ
กดดันทำไมเอา
ก็
กระเป๋ามาใส่เสื้อไป ตัวนี้เปื้อนเลือดนิดหน่อยเหมือนไม่สำคัญรีวิวเลย
รีวิวยังไง
ใส่สิครับ
ใส่แล้วรีวิวหน่อยฮะ
ใส่ทับสิพี่ นี่ไปหามายากนะพี่กว่าจะได้อะพี่เข้าใจว่านี่ผีเฮี้ยน
เขียนฮี
เจ็ดป่าช้าอันเนี้ยหนูบอกเลย
แค่ป่าช้าเดียวยังกลัวแล้วแค่ป่าช้าเดียวยังกลัวแล้ว
ไม่ เออนี่
ไป
<laughs>
ใส่เถอะ
ได้ประชาที่7
เนี่ยป่าช้าที่7หนูบอกเลยโคตรเฮี้ยนบาทลองดูลองใส่ปุ๊บแล้วค่อยว่ากันเอาแว่นออกก่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ชีวิตคนเราไม่มีสิทธิ์เลือกได้ทุกอย่างหรอกชีวิตคนเราไม่มีสิทธิ์เลือกได้ทุกอย่างหรอก
ไหนๆก็ไหนแล้วครับ
ขอสักครู่นะครับขอสักครู่นะครับ และนี่คือรายการดาราล้อกันเล่นครับเขาให้ไปแล้วก็เอาไปสิ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พอเสร็จปุ๊บเลือดกระฉูดโอ้ย
มาทวงแล้วครับ
ขอเสื้อ
หลังๆนี่รายการเราชอบหลอกผีกันฮะเนี่ย ดาราล้อกันเล่น